มาอยู่แถวปิ่นเกล้านะครับกำลังจะไปแถว คลองหลอด เนื่องจากเมื่อวานดูช่อง YouTube Foodie Girl เขาพามากินข้าวต้มข้าวต้มกุ้ย กับข้าวถูกมากอย่างละสิบยี่สิบบาทเอง ก็เลยแบบว่าไม่ได้แล้ว ด้วยความตะกะนะครับอยากกินก็เลย พาเจ้าขุนมาลองดูซิ เจ้าขุนจะกินไหมไม่รู้นะเจ้าขุนเจ้าขุนเป็นเด็กกินยากนะครับถ้าไม่ถูกปากนี่ยอมนั่งดูเฉยๆเส้นทางไปครับชื่อชื่อร้านข้าวต้มอะไรลืมแล้ว เดี๋ยวไปดูหน้าร้านอีกทีหนึ่งข้าวต้มคุณเล็กเนาะอยู่แถวๆคลองหลอดครับลงสะพานปิ่นเกล้าเลี้ยวขวาไป
คุณเล็ก
ก็ก่อนถึงตรงอยู่ติดไฟแดงเลยตรงแยกอัสดางถ้าจำไม่ผิดยังไง search Google Map กันได้ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะมีที่จอดรถให้กินไหมเพราะว่าร้านเปิด สิบเอ็ดโมงนะครับปิดรู้สึกจะห้าทุ่ม แล้วก็ปิดทุกๆวันจันทร์ดังนั้นวันนี้วันอาทิตย์ ยังมีโอกาสมากินได้ก็เลยรีบมาลองกินซะหน่อยสิว่ารสชาติเป็นไง เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน
นั่งตรงนี้แล้วก็
ตรงนู้นมีที่นั่งป่ะ
แต่ว่าคนมันจะเยอะนั่งตรงนี้
อ่านั่งนอกก็ได้ไป บรรยากาศนะครับข้างคลองหลอดตรงข้ามศาลฎีกา
โอ้
เอาต้มฟักถ้วยหนึ่งครับมะระผัดไข่
ต้มฟักน่าจะยังไม่ได้
น่ายังไม่ได้ใช่ไหมครับ
ต้มจับฉ่าย
ยำกุ้งแห้งกับ ไชโป๊ยำ
ไม่ได้กินเลย
ปลาสลิดเป็นยำอีกจานหนึ่งครับ
เป็นยำอีกจานหนึ่ง
ยำอ่าได้เป็นยำ ไข่เจียว กะเพราไข่เยี่ยวม้า เป็นการสั่งกับข้าวที่โต๊ะไม่พอวางนะครับกุนเชียงยำไชโป๊ปลาสลิดผัดฟักแม้วไชโป๊ผัดไข่ยำกุ้งแห้ง ปลากระป๋องปลากรอบ มะระผัดไข่ หอยลาย
ใครมา
ลองนูนได้เปล่า
ลองมะระผัดไข่ของโปรดนะครับชอบกินมะระผัดไข่
ครับ
อืม เนื้อหอยลูกหอยแมลงภู่
<laughs> ข้าวจะกินตัว
อืมยำ อืม กินไหมอะฮะกินอะไรครับกินกุนเชียง ราคาถ้าจานใหญ่น่าจะยี่สิบเนาะถ้าเป็นจานกลมน่าจะสิบบาทคิดว่า เดี๋ยวค่อยดูตอน คิดเงินอีกทีหนึ่ง
ที่ไข่เจียว
ยำปลาสลิด อืม น้ำยำใช้ได้
น่ากิน
อืมยำกุ้งแห้ง กะเพราหมูสับอร่อยนะครับกะเพราหอยแมงภู่อร่อย
หมดแล้ว
ไข่เจียวอร่อยปลาสลิดอร่อยนะครับไข่โป๊ที่ชอบอยู่แล้วไข่โป๊ยำนี่ก็อร่อย ที่ชอบสุดอีกอย่างหนึ่งคือ ยำกุ้งแห้ง ไม่ค่อยได้กินนานมากแล้ว ยำกุ้งแห้งก็อร่อยมากผักรสชาติใช้ได้ครับเมื่อกี้ก็เอาผัดฟักแม้วมาก็อร่อย หมดไปหลายจานเริ่มอิ่มแล้วอิ่มกับข้าว
คุ้ม
เดี๋ยวเราดูตอนเช็คบิลอีกรอบหนึ่ง
รสชาติอาหารเกินราคา <laughs> ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเรียกคิดตังค์ก่อน อิ่มขนาดนี้ กี่บาท กุนเชียงกุนเชียงไม่หมดกินกุนเชียงไม่หมด ร้านกินไม่ไหวแล้ว
ครับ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 
ร้อย ร้อยแปดสิบสองร้อย สองร้อยสี่สิบสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาท จานกลางคือยี่สิบใช่ครับ
ใช่นะ
เท่าไหร่นะฟังไม่ชัด
<laughs> สองร้อย
สองร้อยกว่าบาทเอง
เออ กิน
ตายแล้วขุนเข้าเซเว่นหมดมากกว่านี้อีก ขุนน่ากินเปลือง
เออ
ทำหน้า
<laughs>
หนึ่งพัน
ใช่ไหมคุณกินเปลืองใช่ไหม
นี่นะครับจานถ้าเป็นจานรีๆยี่สิบบาทจานกลมมาสิบบาทข้าวต้มสามบาทนะครับ เบ็ดเสร็จมื้อนี้ สองร้อยห้าสิบเจ็ดบาท สรุปนะครับร้านนี้นะครับร้านข้าวต้มคุณเล็กตรงแถวคลองหลอดนะครับก็ราคา คุ้มค่ามากๆนะครับกับเงินที่จ่ายไปรสชาติอร่อยใช้ได้เลยนะครับ อร่อยเกือบทุกอย่างที่สั่งมาบนโต๊ะเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับยังไม่ได้ลองพวกต้มพอดีต้มยังไม่เปื่อยต้มจับฉ่ายต้มฟักก็ยังไม่ได้กินนะครับแต่ไม่เป็นไรก็เท่าที่ลองดูแล้วเนี่ยอร่อยแบบมากินซ้ำได้ก็ถ้าเกิดใครอยากลองอยู่แถวสนามหลวงปิ่นเกล้าไม่ไกลไม่ไกลก็ลองขับมาดูได้นะครับก็ เอ่อเป็นอีกร้านหนึ่งที่กลับมากินซ้ำได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย